สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียวันหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชียก็จะพาไปตามแนวทางของพ่อชลบุรีเนาะค่ะพ่อชลบุรีเลขแม่นมากเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่นมากค่ะพ่อค่ะ คำนวณบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดว่างหันพอส่งให้น้ำเชียเลขล่างวันที่ 27 ธันวาคม 67 เลขออก 30 เนาะค่ะ 89 ตรงๆ เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชียก็ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะ งวดนี้น้ำเชียก็เสียวมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อชลบุรีน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะอันเฮ็ดหยังอยู่พ่อ
โอ้ยนั่งอยู่หน้าบ้านนี่ละ
โอ้ค่ะเอาพ่อบาดนี้ คลิปนี้เลขล่างงวดว่าหันพอส่งให้น้ำเชียกะ ไผเบิ่งวันที่27เนาะพ่อ89ตรงๆเลยเลขล่างค่ะ พี่พ่อพี่น้องว่า เลขสองตัวบนไม่ต้องกลับงวดนี้พ่อสิอยู่บนพ่อบ่ลงล่าง FC ว่าพ่อ <laughs> ขอให้เป็นจริง
ถึกแล้วถึกแล้ว
ค่ะขอให้เป็นจริงเนาะพ่อ
อืมอืม อืมอืม
เพราะมันลงล่างสองงวดแล้วดิค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
บ่ดีบ่น่าสิหลงหรอก
FC ว่างวดนี้ไม่มีทางลงเพิ่นว่า <laughs> เอาพ่อบาดนี้ มีบนให้อีกจักหน่อยบ่พ่อ3ตัวค่ะ
เดี๋ยวถึงนั่นกันเอาเลขล่างมันก่อน
เอาเลขล่างอัน
เอาเลข สรุปเลขล่างไปเลย
ได้ค่ะพ่อเลขล่างที่น้ำเชี่ยอยากได้คือ89เนาะพ่อ
อ่า
ค่ะ เอาพ่อ
มี83
83
43
43
10
10
12
12
41
41
91
91
45แล้วก็42
45และ42ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้หลายโตเนาะพ่อ
หลายตัวเลยที่วงกลมให้
งวดว่าหัน3คู่งวดนี้
อ่า
8คู่
งวดนี้ งวดนี้มันใหม่นั่นน่ะมันยังสับสนอยู่อ่ะมันหวยต้นปีอ่ะ
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
อืม ถ้ามันอยู่ตามหลักอีหลีเลยนะตามสูตรอีหลีอ่ะเป็น 42เป็น42หางเดียวเลย
ค่ะ อืม
ถ้าตามสูตรที่นี่นะมันสิเป็น42หางเดียวเลย
แต่ว่าพ่ออันคืออันเซียนหลายท่านก็เว้าคือพ่ออยู่เพราะว่าอัน มันต้นนั่นปี กำลังมองทิศทางว่าสิไปทางใดจังซี่
แม่นแม่นทิศทางมันมีอยู่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมพอชุดเต็มมาเพราะว่าถ้าออกชุดเต็มที่พ่อตัดออกจะบ่ได้ว่าพ่อตัดออกเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ เอาพ่อบัดนี้เน้นให้ผู้เพิ่นทุนหน่อยแหน่ค่ะบัดนี้
นี่เราเอา42เนี่ยตัวหนึ่งเด้อ
42
83
83
43
43
12แล้วก็49
12และ49
เก่งไว้หาสุดนี่ละ
ค่ะ49ทั้งหมดนี่มี1 2 8 9คู่เนาะพ่อ
แม่นแม่น
9คู่ พ่อ
เอ๊ะ8คู่แม่น8คู่แม่นเนี่ย
เดี๋ยวนะพ่อเอาไหมค่ะ83 43 10 12 41 91
โอ้49 49
อ๋อ49ขอโทษค่ะท่านผู้ชมพ่อบ่แม่น41 91บ่
บ่แม่นบ่แม่น
49เนาะพ่อเนาะ
49 45 42
49 45 42ถูกแล้วค่ะผิด เน้น83 43 12 49 42บ่พ่อ
แม่นแม่นเล่นแค่หาสุดนี่ละ
ค่ะ 5คู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเน้น5คู่ จัดแล้วแม่นบ่พ่อเนี่ย
จัดแล้วจัดแล้ว
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเลขล่างของงวดที่ เพิ่นส่งให้89เด้อค่ะตรงๆเลยค่ะ เอาพ่อบาดนี้สรุปเลขล่างเสร็จแล้วบาดนี้มีบนแถมบ่พ่องวดนี้คลิปนี้
บนเอาไปเน้นๆไปแล้วไปสองสุดไป สองตัวเอาไปสองสุดไป
สะโอ้ค่ะตัวไหนพ่อ
มี73กับ79
73และ79บนเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาวัดเลยสองหางนี่ละ
หลักร้อยมักตัวไหนพ่อ
เอา0กับ1เขา
0กับ1
ทั้งสองชุดนะเอา0กับ1เขา
หลักร้อย0กับ1
พอมัก0เด้อ ลองหนึ่ง
พ่อมัก 0 073และ0 79แล้วก็จะมี
193
17 173 19 179 179ค่ะท่านผู้ชมพ่อมักหลักศูนย์หลักร้อยเนาะพ่อ
173 มักศูนย์หลายคนหนึ่ง
มักศูนย์หลายกว่าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ระวังเด้อระวังเก่าๆเด้อ
กัน99กัน99ด้วยค่ะบ่หลายคูเน้นย้ำมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พ่อ อันพ่อคือถิ่มเลขสูตรสองเฮาหลักสิบกับหลักหน่วย012
ก็นี่เด้ศูนย์เอาศูนย์กับหนึ่งเข้าไปเนี่ย
0กับ1พอว่างไปหลักร้อย
หลักร้อยนั่นละแต่มันมาจับยืนพวกนี้พอได้หลักหน่วยหลักหน่วยล่างอ่ะมันได้3กับ9
อืมค่ะ
ก็เพราะไม่ต้องสิไป83เขายังพอ83มาก็เป็นตัวรองอีกที่เนี่ย
ค่ะ
แต่93เนี่ย93เป็นไปไม่ได้
93เป็นไปบ่ได้ติพ่อ
ถ้าสิเป็นก็เป็น73 83นี่แค่นั้นล่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็79 89ไปกันล่ะ
กับ99เนาะพ่อเนาะ โอ้ยพ่อ
สี่พอตัดจริงเลยสี่พอตัดจริงเลย
สี่นี่คือ อันย้อนถิ่มเล่นบ่พ่อ
ตัดจริงเลย
อืมค่ะท่านผู้ชม บีบให้แคบลงกว่าเก่า
แม่น
ท่านออก99นี่ก็สิงามอยู่ดีเนาะพ่อ อีหลีพ่อ
<laughs> โตไปโตโตไปโตมันที่กันนะ
บ่พ่อหลายสำนักอยู่99เพราะว่าอั่น
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เขาอะไรกันดิ
99จ้ามีอยู่ แต่ก็งามดิพ่อต้นปีพ่อ
แม่น
ต้นปีก็แบบว่า เลขงามก็คือ99เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เริ่มชีวิตใหม่
ถ้าที่เอา ถ้าที่เอาเขาก็เอาศูนย์ก็ดึงเขาไปจับเด้อ
อืมค่ะ
เพราะมันทิ้งมาได้ศูนย์ไอ้012เนี่ยพอตัดสองออกเหลือศูนย์ก็ดึงเท่านั้นละ
โอ้สูตรสองนี่มัน012เด้อพี่น้อง แล้วก็
012
ขาดบ่ได้เดินดีมากค่ะท่านผู้ชม
ตัดสองออก
พ่อทิมสอง
เพราะสูตรพอมันดับสองถึงน่ะ
อืมค่ะ
ดับสองก็ห้า
ค่ะ ดับสองกับห้าแต่พอเอาศูนย์กับหนึ่งมาประกบค่ะ
กับพวกจักเสียวไอ้จังไหนกันแล้วไว้ข้างหน้านี่ละ
ค่ะเอาไว้ข้างหน้าค่ะท่านผู้ชมดีบ่ดีก็ออกโตดก็ได้เนาะพ่อ
มันติดตรงๆเลยมั้ง
โอ้ สาธุค่ะ ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เออ
อันพ่อก็มัก073 079นี่เนาะพ่อ
เออ
มักแห้ง
ร้องมากับหนึ่งร้องมากับเป็นหนึ่งไป
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชี่ยก็สนใจเลขลางพอค่ะ เลขลาง
เลขล่างนี่ถ้าศูนย์ไอ้ถ้าหนึ่งกับสองลดนะไอ้หลักหน่วยล่างเนี่ยมันไปได้สนกับไอ้น้องประกายเขาเพราะได้8
ค่ะ
1 2คือกันหลักหน่วยล่างกันนะ
จ้า
ถ้ามันหลุดมาเป็นสามทันทีเลยอ่ะ
อืม
ถ้าหลุดนะเป็นสามทันทีเลย
ถ้ารุดสิเป็นสามทันที 83 43 พุ่นแล้วพ่อ
นั่นละนั่นละนี่ละ
ค่ะ เอาพ่อบัดนี้น้ำเชียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
เอา
ค่ะ งวดนี้ให้ได้เฮเนาะพ่อเนาะ
เอาเลยเอาเยอะเต็มๆเลย
ค่ะ ต้นปีของ67เนาะพ่อ
<laughs>
ค่ะ เอาพ่ออยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
โชคดีโชคดี
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นตัด2ออก2ดับแต่ว่าแม่ FC เพิ่นก็โทรหาน้ำเชียหลายท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า2ดับเด้อลูกเพิ่นว่า2ดับบน2ดับบน ถ้า2ดับบน น้ำเชียก็มีอีกสาย เพิ่นก็ดับ3ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ดับ3โอ้เลขดับหลายกว่าเลขเกิดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอา จังใดก็ ขอให้พี่น้อง FC น้ำเชียให้ได้โชคได้ลาภทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะให้ได้เฮ ให้ได้ถูกทุกคนทุกท่านที่เพิ่นเป็นแฟนคลับของน้ำเชีย ค่อยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเชีย เริ่มต้นปีใหม่ขอให้เพิ่นถือเลขกับน้ำเชีย3ตัวตรงและ2ตัวตรงให้ FC เพิ่นเลือกสำนักที่เพิ่นมักแล้วก็เลขก็แม่นๆเนาะค่ะ เลขล่างที่น้ำเชียรอคอยของพ่อก็คือ83 43 10 12 41 49 45 42เพิ่นเน้นให้หาคู่83 43 12 49 42ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะปกติงวดว่าหันเพิ่นได้3คู่เพิ่นว่า มันต้นปีอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าก็อาจจะคัดลงให้เพิ่นกำลังมองทิศทางตัวเลขอยู่ค่ะเนาะ ค่ะ เอาสำหรับบนพอมาย้ำให้อีกก็คือ73และ79ค่ะหลักร้อยพอให้0กับ1พอมากหลักร้อยก็คือ0ค่ะท่านผู้ชม073 079 173 179กัน99ค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิมีที่เด็ด อีกต่อ จากคลิปพอนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ